อ่าสวัสดีครับวันนี้ เราจะมาแกะกล่อง iPad อันใหม่นะครับ หรือว่าเรียกว่า The new iPad นั่นเอง อ่า มาดูกันเลยครับ ซื้อมาเป็นสองเครื่องครับ เครื่องหนึ่งเป็น Wi-Fi ส่วนอีกเครื่องหนึ่งเป็น Wi-Fi สามจี ทั้งสีขาวและสีดำ ดูเครื่องแรกก่อนเลย ว่าเป็นรุ่นไหน มาดูครับ นะครับ อันนี้นะครับที่จะเห็นจากภายนอกก็เป็น สีดำ สีดำอันนี้ผมสั่งมาเป็น สี่จี หกสิบสี่กิก ส่วนตัวนี้เป็น Wi-Fi เฉยๆครับ หกสิบสี่กิก เหมือนกัน เรามาดูข้างในกันเลยครับ มันไม่ออก เดี๋ยวแป๊บนะครับ <laughs> โอเค ออกละ อันนี้เป็นสีดำ ส่วนอันนี้เป็นสีขาวนะครับ เรามาดูไหนก่อนดี อ่ามาดูสีดำก่อนเลยครับ โอเค นี่นะครับ iPad สลักชื่อด้วยเล็กน้อย สีขาว ตัวนี้เป็น Wi-Fi เฉยๆนะครับ โอเค มาดูในกล่องแล้วกันครับ กล่องก็เหมือน iPad ทั่วไปนะครับ มี คู่มือ มีที่เปิด Touch ซิมให้สำหรับรุ่น สี่จี นะครับ ก็มีทุกอย่างทั่วไปครับ มีสติกเกอร์ มีอะไรต่างๆ ที่ชาร์จ สายซิงค์ แค่นั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกันแต่ว่า ตัวนี้จะไม่มี เป็นที่ เปิด Touch ซิมให้เพราะเป็นรุ่น Wi-Fi เฉยๆนะครับ ทุกอย่างก็เหมือน ทั่วไปครับ โอเคเรามาดู iPad กัน ทั้งสองตัว แกะออกมา แกะ โอเคครับ ก็มาดูใกล้ๆนะครับ โอเคเปิดเครื่อง กำลังรอบูตอยู่นะครับ มาดูภายนอกภายนอก ก็เหมือนหน้าตาเหมือน iPad สอง ทั่วไปนะครับ ถ้ามี สาม หรือ สี่จี ก็จะมีแถบดำๆข้างบน เป็นตัวเสาสัญญาณ ส่วนตัว Wi-Fi ทั่วไปข้างหลังก็ไม่มีอะไรครับ เรียบๆ โอเค อ่า ตัว Wi-Fi โหลดเสร็จแล้วครับ ก็เท่านี้แหละครับสำหรับการแกะกล่อง
แล้วเดี๋ยวได้ลองเล่นแล้วจะมา โพสต์ Review ให้ดูอีกทีแล้วกันครับว่ามัน มีดียังไง เจ้า iPad ตัวใหม่อันนี้นะครับ